มอบอำนาจให้ทนายในพื้นที่ค่ะทนายจรูญอยู่เพชรบุรีใครมีที่อยู่เพชรบุรี ยกหูคุยกับทนายจรูญทำเรื่องมอบอำนาจให้ทนายจรูญไปรักษาความเป็นเจ้าของที่สำนักงานที่ดิน ที่เพชรบุรี ทนายจรูญได้รับมอบอำนาจไปแล้วสมมติอาจารย์มอบอำนาจให้ทนายจรูญไปรักษาความเป็นเจ้าของที่10แปลงในจังหวัดเพชรบุรีอาจารย์ทำธุรกิจที่ดิน ทนายจรูญไปรักษาความเป็นเจ้าของไปติดต่อที่ที่ดินค่ะ ไปทำเรื่องแทนอาจารย์หมูค่ะไปยื่นที่ที่ดินให้รังวัดยืนเขตที่อาจารย์หมู10แปลง การรังวัดยืนเขตการมีหนังสือไปที่ที่ดินมันแสดงความเป็นเจ้าของโดยเอกสารหลักฐานอ้างอิงได้ แล้วเมื่อที่ดินมีหนังสือตอบรับมาและไปรางวัดยืนเขตก็มีหลักฐานว่าอาจารย์หมูไปแสดงความเป็นเจ้าของโดยมอบอำนาจให้ทนายจรูญไปทำไงคะเข้าใจเขียนว่าเข้าใจมา แบบนี้ป้องกันได้ 100% จริงไหมเข้าใจเขียนว่าเข้าใจ